เมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมคณะนำโดย พลเอกเอกชัยจันทร์ศรี ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายธเนศพลธนบุญยวัฒน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นางมิ่งขวัญวิชยารังสฤษฎิ์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และนายสุพจน์โตวิจักษณ์ชัยกุล รองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการดำเนินงานขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน โดยมีนางประเสริฐสุขจามรมาน ผู้อำนวยการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ให้การต้อนรับ และนำชมนิทรรศการและผลงานการดำเนินงาน ที่สอดคล้องกับภารกิจหลักด้านการบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทย อาทิ โครงการลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจตามมาตรฐานของประเทศไทย โครงการส่งเสริมการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีฉลากคาร์บอน และโครงการแนวคิดการสร้างบ้านและอาคารคาร์บอนต่ำ เป็นต้น ทั้งนี้พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณได้มอบแนวคิดการดำเนินงานของอบก.โดยเน้นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน รวมถึงการจัดทำสื่อเผยแพร่ต่างๆให้แก่เยาวชนและบุคคลทั่วไป ตลอดจนการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่มีส่วนร่วมในการลดก๊าซเรือนกระจก โดยการจัดฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ด้านการจัดการก๊าซเรือนกระจก ผ่านศูนย์วิชาการนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือศูนย์ ซี ไอ จี ซี ให้กับภาคส่วนของไทย สำหรับประเทศในกลุ่มอาเซียน ให้เน้นประเทศที่มีพื้นที่ขนาดเล็กกว่าประเทศไทย ที่ยังขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการจัดการก๊าซเรือนกระจก และศึกษาข้อมูลสถิติการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศไทยที่ผ่านมา เพื่อนำมาวิเคราะห์หาสาเหตุ ปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นหรือลดลง และนำมาปรับปรุงหาวิธีลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนอกจากนี้ยังมีวิธีที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้อีกหลายวิธี เช่น การปลูกป่าเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การใช้หลอดไฟ แอล อี ดี การปั่นจักรยานเพื่อลดการใช้รถยนต์ เป็นต้น